สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว phisamai thawilo ครูประจำสาขาวิชา การท่องเที่ยว วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงราย ได้เข้ารับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ โรงแรมเกรดแลนด์เขาหลักบีชรีสอร์ท ระหว่างวันที่ 28 เมษายน ถึง 12 พฤษภาคม รวม 15 วัน โดยได้มีโอกาสเข้าเรียนรู้และฝึกทักษะ 4 ตำแหน่งคือ 1 Spa Supervisor เรียนรู้เรื่อง การบริหารงานสปา งานอเกตได้นำความรู้ไปใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ระบบบัญชี การควบคุมต้นทุน การสื่อสารภาษาอังกฤษ 2 ตำแหน่ง Reception เรียนรู้และฝึกปฏิบัติ การพัฒนาบุคลิกภาพพนักงานสปา การบริการ การต้อนรับ การรับจอง และการให้ข้อมูลต่างๆของโรงแรมและสปา การขาย งานที่ 3 Spa Therapy เรียนรู้การนวดอโรมา การจัดเตรียมห้องสปาและผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการบริการ การสื่อสารกับลูกค้า 4 สปา การรับส่ง ผ้าในงานสปา การพับผ้าเพื่อการตกแต่ง การเตรียมน้ำชา Welcome Drink จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์งานสปา เป็นต้น ได้เข้าร่วมจัดทำครุภัณฑ์พื้นฐานสาขาวิชาการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และได้รับใบรับรองจากสกช.อาชีพนักจัดการการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับ 4 จะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว phisamai thawilo ครูประจำสาขาวิชา การท่องเที่ยว วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงราย ได้เข้ารับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ โรงแรมเกรดแลนด์เขาหลักบีชรีสอร์ท ระหว่างวันที่ 28 เมษายน ถึง 12 พฤษภาคม รวม 15 วัน โดยได้มีโอกาสเข้าเรียนรู้และฝึกทักษะ 4 ตำแหน่งคือ 1 Spa Supervisor เรียนรู้เรื่อง การบริหารงานสปา งานอเกตได้นำความรู้ไปใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ระบบบัญชี การควบคุมต้นทุน การสื่อสารภาษาอังกฤษ 2 ตำแหน่ง Reception เรียนรู้และฝึกปฏิบัติ การพัฒนาบุคลิกภาพพนักงานสปา การบริการ การต้อนรับ การรับจอง และการให้ข้อมูลต่างๆของโรงแรมและสปา การขาย งานที่ 3 Spa Therapy เรียนรู้การนวดอโรมา การจัดเตรียมห้องสปาและผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการบริการ การสื่อสารกับลูกค้า 4 สปา การรับส่ง ผ้าในงานสปา การพับผ้าเพื่อการตกแต่ง การเตรียมน้ำชา Welcome Drink จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์งานสปา เป็นต้น ได้เข้าร่วมจัดทำครุภัณฑ์พื้นฐานสาขาวิชาการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และได้รับใบรับรองจากสกช.อาชีพนักจัดการการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับ 4 จะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว phisamai thawilo
จัดเตรียมห้องสปาและผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการบริการ การสื่อสารกับลูกค้า
ครูประจำสาขาวิชาการท่องเที่ยววิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงราย
สีสปา การรับส่ง ผ้าในงานสปา
ได้เข้ารับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพโรงแรมเกรตแลนด์เขาหลักบีชรีสอร์ทระหว่างวันที่ 28 เมษายนถึง 12 พฤษภาคมรวม 15วัน
การพับผ้าเพื่อการตกแต่งการเตรียมน้ำชา เวลคัมริ่ง จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์งานสปาเป็นต้นได้เข้าร่วมจัดทำครุภัณฑ์พื้นฐานสาขา
โดยได้มีโอกาส